สบายดีพี่น้องทางลาวไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องโตเกียวเนาะ ก็มี PFC บ่ว่าจะเป็นทางลาวไทยพี่น้องแล้วก็ต่างประเทศเพิ่นก็อวยพรมาหลายหลายเนาะพร้อมกับให้ของขวัญวันเกิดมาพี่น้อง เดี๋ยวน้องโตเกียวสิมาอ่านรายชื่อสู่ฟังเนาะว่าสิมี IFC ไผแหน่พี่น้อง นี่ ก็มี FC พี่รณครพี่น้อง แล้วก็พี่ทอง มีพี่อุทัย แล้วก็มีคุณลุงมานะเนาะพี่น้อง แล้วก็มี คุณพ่อทางฝั่งไทยที่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามพี่น้อง แล้วก็มี อ้ายคนลาวเนาะที่เพิ่นอยู่ USA พี่น้องเพิ่นก็ร่วมอวยพรวันเกิดให้น้องโตเกียวนำเนาะพี่น้อง แล้วก็มีพระครูทางฝั่งไทย เพิ่นให้มาเป็นของขวัญวันเกิด แล้วก็พร้อมกับร่วมทำบุญในวันเกิดนำพี่น้อง แล้วก็มีพี่มนต์เนาะร่วมทำบุญในวันเกิดด้วยเพิ่นว่าเพิ่นก็อยากร่วมทำบุญเพราะว่าเพื่อเป็นแบบสิริมงคลในวันเกิดเนาะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้น้องโตเกียวก็สิมาเก็บดอกไม้แต่งขันห้าสมบัติสมมาผู้เป็นแม่เนาะพี่น้อง เพื่อแบบว่าสื่อถึงความฮักของลูกที่ว่ามีต่อแม่แล้วก็ของแม่ที่มีต่อลูกเนาะพี่น้อง แล้วก็ แบบ เพื่อเป็นสิริมงคลหั้นแหละเนาะ แล้วก็ให้แม่เพิ่นให้พรพี่น้อง น้องโตเกียวก็สิให้ค่าน้ำนมแม่พี่น้องเพื่อแบบตอบแทนบุญคุณเพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือดอกไม้ที่เราปลูกเองพี่น้องงามงามนี่ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่ FC เพิ่นฝากหน่อแนวมาให้นะนี่พี่น้องเป็นพันธุ์มาแต่ไทยเนาะเพิ่นแบบ ฝากแนวผักมาให้แล้วก็มีแนวดอกไม้ดาวเรืองพร้อมพี่น้องนี่งามงามดอกใหญ่ๆเลย นี่ อันนี้คือแบบเฮาสิบ่ให้ดับแนวเลยเนาะพี่น้องดอกใหญ่ๆนี่ อ๋อส่ำหน่วยไข่พู้นใดนี่พี่น้อง นี่เฮาก็สิเก็บใส่ขันห้าเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือแบบเฮาก็สิให้เพิ่นแก่แล้วก็เอาไว้ไปปลูกอีก นี่ พี่น้องมารวยมานั่งเฝ้าน้องโตเกียวแล้วก็นอนเอาหัวก่ายถางดอกไม้อยู่พี่น้องเอ้ยมารวยนะ
สบายดี
อันนี้ก็คือขันห้าที่น้องโตเกียวแต่งมาสมมาแม่เนาะพี่น้องเนื่องในวันเกิด แล้วก็เงินที่ FC เพิ่นให้เป็นของขวัญวันเกิดเนาะมื้อนี้ก็น้องโตเกียวก็แบ่งส่วนหนึ่งให้แม่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งให้เบาอ้ายอีกส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญเนาะพี่น้อง วันนี้ก็สิให้แม่เพิ่นเลยพี่น้อง
แม่ให้พรโตเกียววันเกิดให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อ
สาธุ
อายุมั่นขวัญยืน เดินทางไปไสก็ปลอดภัยเด้อลูกเด้อ มันยืนมันยืน
สาธุพี่น้อง
มี แม่อโหสิกรรมให้ลูกบ่ให้มีกรรมมีเวรมีบาปต่อแม่เด้อ
สาธุส่วนอันนี้แล้วให้เบาอ้ายพี่น้องอันนี้ <laughs> เลยเพิ่นลงมา
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะพี่น้อง แล้วก็ดองแซลมอน แล้วก็ดองกุ้งเนาะ อันนี้คือแมงกะพรุน แล้วก็ผักไฮโดเนาะพี่น้องข้าวปุ้น
เฮ็ดเอง
อันนี้คือเราเฮ็ดเองเบิดเลยเนาะเราบ่ได้ซื้อ สบายดี
มาเด้อพี่น้องมาร่วมฉลองวันเกิดน้องโตเกียวนำกันเด้อบ่าวอ้ายเพิ่นค่าปลูกแตงโมพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ว่างเนาะตอนนี้
มาแม่
เดี๋ยวเพิ่นกินน้ำหลังเฮาจงไว้ให้เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่สิถึงนี่บ่นี่ยับเข้ามาแม่
ไม่สบายแล้วปะ
สบายแล้ว
สบายแล้ว มาลงมือเลยแม่แม่เพิ่นหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
ลงมือได้ไหมนะ
เอาปิ่นไปทางพี่แม่เพิ่นบ่ถึงแก้ว
ระวังความ
เมนูมื้อนี้ก็พิเศษเนาะพี่น้องดองแซลมอนกับดองกุ้งเฮ็ดเอง แบบแซ่บๆเลยมื้อนี้แล้ว
แม่น ดองไว้คืนหนึ่งเลยพี่น้อง
ก็แมงกะพรุนพี่น้องมื้อนั้นน่ะยังกินแบบยังบ่ฮู้รสชาติคักปานใดมื้อนี้ก็เลย เอาแบบเป็นแบบนี้เลยลวกมาจ้ำแจ่วซีฟู้ดเลยแม่ซีมแล้วแมงกะพรุน
กินแล้วแซ่บ
อืมกรอบมากปลาแซลมอน
อืม
แม่เพิ่นกินกับข้าวเหนียวเลยพี่น้อง
อืมข้าวเหนียวเนี่ยข้าวปุ้นนะ
พันปลาแซลมอนพี่น้องมื้อนี้เฮาซื้อเป็นชิ้นเนาะบ่แพงเด้อพี่น้องเฮาบ่ได้ซื้อหลายพี่น้องซื้อแบบพอกินเนาะเพราะว่ามันแพงเด้ซื้อหลายก็บ่ได้
ซ้ำนี่ ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
แม่นประมาณผามือหนึ่งเฮามาซอยดอง
แม่นจานรอ
มื้อนี้ก็กินอยู่ในเรือนพี่น้องเพราะว่าลมเนาะอีน้องลมแรง
วางเพื่อนกินข้าว สบายดีพี่น้องเราซุกไปถอดไฟน้ำพี่น้องเมื่อกี้นี้น้ำล้นอืม
ซิมกุ้งดองก่อนพี่น้องบัดนี้
ปลาเปรี้ยวปาก
แซ่บแซ่บอืม
แซ่บบ่แม่แซลมอน
แม่จะจำแจ่วตัวใด
แซลมอนคือเราซื้อเหมือนกันเลย
บ่
เอาแจ่วเจ้าก็ย่างในตู้เย็น
ผักอันนี้กับพี่น้อง ซื้อมาจากไทยเด้อผักสลัดอันนี้บ่เคยกินก็เลยซื้อมาลองกินเบิ่ง
ผักเนาะ ผักออร์แกนิกบ่
ไฮโดรโปนิก
ผักไฮโดที่เราไปเห็นอยู่อันปากเซเด้
อืมพี่น้องสาวซุกมีความฝันเด้อยากลองปลูกผักแบบมุงอะนะบ่ฮู้ว่าจักสิหาไผเนาะมาเฮ็ดผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นแน่นะแบบแรกๆให้เพิ่นมามุงให้นะ
มาพี่ บอกอ้ายมาพี่น้อง
มาแล้ว
เพิ่นพาปลูกแตงโมกี่จะคำสองคำ
สบายดีกำลังเล่งปลูกแตงโมอยู่เนาะ
มาลอยออกมา
อืม
ปลาแซลมอน
มาลอย
มีอย่างมันๆอยู่บ่เนี่ย
เด้นี่ปลาแซลมอน
จับขี้ดินมาเนาะ
<laughs> ติด เข่าติดมือแล้วจับขี้ดินมา
ถ่ายคลิปอยู่บ่อ้ายปลูกแตงโม
ใช่ปะ
ถ่ายถ่าย
FC เพิ่นก็ถ่ายติดตามชมสวนแตงโมบ่อ้ายเนาะพี่น้อง
เพิ่นก็ลุ้นขนาดเป็นกำลังใจให้
อืม
ฝากเป็นกำลังใจบ่อ้ายเด้อ สองบ่าวลาวเซโนพี่น้อง
เดี๋ยวกินข้าวแล้วค่ะทุกคนจะขึ้นไปเบิ่งแล้วบ่มื้อนี้
อืม
บ่แล้ว
มื้ออื่นเนาะ
เดี๋ยวมาเลย
มื้ออื่น
อืม
พี่น้อง คำแรกกันนี่ ลองชิมเบิ่งดูสุเพิ่นดองแซ่บอยู่บ่
แซลมอนคือเราซื้อมามื้อนั้นเลยดองแซ่บแล้ว
เจ้าอะไรทำแม่บอก
แบบชุดเลย
เจ้าเมื่อวาน
โอ้เกี่ยวตำมื้อนี้
อืมอืม
แซ่บอหลีแซลมอนนะพี่น้องเอ้ย มันนะแม่เนาะ
อืม
มันแบบ ดองน้ำดองกลมกล่อม อันนี้คือเค้กของเราวันนี้พี่น้อง
ถ้าเฮาดองแบบว่าประมาณ3 ชั่วโมงหรืออันนั้นหั้นนะ5 ชั่วโมง มันสิบ่เข้าเนื้อเข้าหนังปานใดแล้วมันสิบ่เค็มเด้
อืมแซ่บเนาะ
มันสิแซ่บ
ตัวดอง
แซ่บเนาะ อร่อยมากพี่น้อง
อันนี้มันดองได้ป่ะ
ดองคือกัน
ดอง
ดองเองเลย
ขอชิมแซลมอนก่อนพี่น้อง
กุ้งกระดอง
นี่มันปกติเฮากินบ่ได้เด้อพี่น้องแต่ว่าดองนี่กินได้
อืม
มันบ่เลี่ยน
อืมดองแซ่บ
อืม
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
อืม
แซ่บก็คือว่าอร่อย
จานรองมา
อืม
อืม
<laughs> หืม
จานห้อง
มันจะลอง
อืม
ได้แล้ว
แมงกะพรุน อืม
มันแซ่บ
อยู่ในทะเลบอก
กะพรุนทะเล
มัน
อืม
ใช่พี่น้องแมงกะพรุนกับกรอบๆกรึบๆเลย แต่ว่าแซ่บสุดอันนี้คือปลาแซลมอนเด้อ
อืม แซ่บอีหลีแซลมอนแซ่บกว่ากุ้งอีก
อีอย่างซะในนู้นอันนี้
แมงกะพรุน
ดอง
เออเป็นนานาอันนี้ก็แม่นบ่
แม่
อืมแม่ก็บ่จักของแม่บ่เคยได้กินดู
ดองแล้วมันจะมีรสชาติเนาะแซลมอนเนาะ อืมพี่น้อง
พันใส่ข้าวปุ้นเลยพี่น้องปลาแซลมอน
สาวซุกเคยเฮ็ดกินตอนนั้นแหละคือบ่ได้ดองข้ามคืนพี่น้อง สาวซุกมักตัวดองบ่ข้ามคืน นี่ อืม
ดองไข่ดอง
ดองน้อย
อืมไม่ลงน้อยก็เดียว
อืมรสชาติรสชาติดีเนาะ
อืม
เอาซื้อน้ำดองมา
น้ำดองสำเร็จรูป
อืม น้ำตัวเหลืองไม่ดองอะไรนะ
อืม แม่หวานก็บอกอ้ายเรากินกับข้าวเหนียวเลยพี่น้องปลาแซลมอนค่ะ
อืม
แบบแซ่บเลย
อืม กินข้าวเหนียวนำ
ข้าวเหนียวก็กินกระปุ้นก็กินแม่
อืม
กระปุ้นก็มัก ลูกสาวนี่บ่หน่อย
ขอบคุณ FC ได้ฝากให้พี่น้องวางกระสอบหนึ่งค่ะ
ลวกเช้านี่
เส้นงามเส้นหักเนาะนมเหนียวแท้
อืม
เส้นน้อยครับพี่น้อง
อ่อน อ่อนไวเนาะบ่คือข้าวปุ้นลาวที่เจ้าเคยขายตัวเป็นมัดนะเขาลวกขนาดอ่อนเนี่ย
นานอ่อนได้แล้วนะ
อันนี้ซุกไว้
เอออันนี้สุกไว
แซ่บ ข้าวปุ้นลาวอะเส้นใหญ่เลยพี่น้องข้าวปุ้นไทยนี่ครับ
อืม
เส้นน้อยครับ
ลวกกันนานสุกพี่น้องเอ้ยตัวนั้นค่ะตัวนี้เส้นน้อยมันสุกไวเนาะ มื้อนี้บ่ได้กินผักกาดแก้วกินผักอันนี้
พันพันได้ดิสองไปเอา
เอาจ้างเพิ่นมาสองสามคนนำปลูกก่อน
อืม
วันละ200เนาะ
อืม
อยู่ลาว
กะว่าสิปลูกประมาณ จักแถว
หนึ่งไร่
หนึ่งไร่
หนึ่งไร่กว่าๆน่ะ
อืม ลองปลูกเบิ่งตอนนั้นก่อน ถ้าว่าปีหน้ามันอันนั้นอีกอะ
อืมเอาไปล้างเอามันตก
จังปลูกหลาย
ก็ซ้ำอ๋อปลูกเท่านั้นแหละ ปลูกหนึ่งไร่หนึ่งไร่พอเนาะปีหนึ่ง
ปีละหนึ่งไร่ <laughs> เฮ็ดตามงบเนาะพี่น้อง
ทดลองเบิ่ง
ทดลอง
ปุ๋ยนี่แพงบ่ปุ๋ยอันมงโมน
990
อืม
990
พันบ่ได้
บ่แม่นซื้อให้นะ ซื้อรอบสอง สองสอบ
อืม บอกว่าขี่ซาเล้งเข้าในเมืองไปซื้อของเนาะพี่น้องได้ต้นไม้มานำเนาะ เริ่มแรกการสิเฮ็ดหยังต้องลงทุนหลายหลายเลยพี่น้องเอ้ยแบบ ซื้อหั่นซื้อนี่ซื้อใหม่เบิดล่ะ
หาต้นไม้มาปลูกเป็นแถวเป็นแถว ห้ามปลูกปนกันนะ อันนี้ มักสีดา
อืม
มักมีมักม่วง
อืม
ลำไยนะ แถวไปแถวมัน
ถ้าว่าระบบน้ำดีเนาะ ปลูกหยังก็สำเร็จ แต่ว่าเฮาเนี่ย
ต้องปลูกคู่กับอันนั้นเด้ คู่กับต้นกล้วยมันจังดินชุ่ม
ต้นกล้วยกับสิปลูกคือกัน
ปลูกคู่กันเพิ่นบอกค่ะมันจังบ่ตาย
เดี๋ยวรอเบิ่งเนาะว่าเราสิปลูกหยังแหน่
โอเค
ติดตามเบิ่ง
ต้นกล้วยมันสิอันเก็บน้ำได้ดี มันสิดูดซึมแล้วเราปลูกใกล้นะมันก็สิ งาม ต้นมังโมค่ะ
แม่ปลาแซลมอนเอาอีกไหม
กินหลายก็เลี่ยนได้
เผ็ด
เอาตอนมัน
ปลาแซลมอนแม่เพิ่นมักอยู่แล้ว <laughs> มันกินหลายก็บ่ได้เนาะแม่เนาะ
พอแล้วบัดนี้
อืม
แมงกะพรุนเดี๋ยวแบ่งไปปันคนงานเรากินเลยเนาะ
ถึงสี่ห้าตอน
ข้าวเหนียว
อืม
กับเจียว
ยำแซ่บแมงกะพรุนเนาะ
รถบ่แพนแต่ว่าอัน
ขาย
คนหนึ่งอะบ่มา
ขายแล้ว
อืมเราขาย
อืม
โอ้บะโอ้ <laughs> พี่น้อง คิดว่ารถอัน เบาแผ่นคือว่าเบาแผ่น
อันคนที่มาซอยงานขึ้นบ้านใหม่อะบ่
อืม
อืม
แม่นบอก
เออ
อืมผู้นั้น
เออ
เว้าเก่งๆเลยพี่น้อยคนไหน
มือที่ว่า
เออลอง ปลูกโมเธอเนาะ
เฮ็ดเวียกก็เก่งเว้าก็เก่ง
มือที่ว่าขึ้นบ้านใหม่ค่ะมีคนมาซอยเสิร์ฟเนาะพี่น้อง มีอันสองคนเนาะ
ชื่ออย่างไอ
บอกมาเนาะ
ชื่อม้า
เบามา
เห็ดเวียกเก่งๆพี่น้อง
มาซอยเสิร์ฟก็ไหวมื้อนะฮะ กับเอื้อยในบ้านเนาะเอื้อยหมีเนาะเพิ่นก็มาซอยล้างถ้วยพี่น้องป้าถ้วยเฮาหลายๆมื้อนะคะ
อืม
เพิ่นล้าง คนเดียวเลย
อีบลงน้อย
กินบ่ได้หลายบ่มักไปเลย
อยากเรียนบ่
อืม
กินมื้อนั้นคนละชิ้นสองชิ้นมันคือแซ่บ
อืม
อืมลองเองก็บ่แซ่บคือซื่อ
แล้วตัวมันอยากเรียนบอก
เอออยากเรียน
เราไม่ค่อยได้กินนะ
แซลมอนสดแล้วแห้งแล้วเลย
บ่ ในความคิดของคนเฮานะคือเฮาเฮ็ดเองแล้วมันหลายแล้วคือว่าแบบ
อืม น้องน้อยเห็น
บัดยามกันกินน้อยๆมันแซ่บแฮง
อยากข้ามมาตัวนี้แล้วน้องน้อย
อืม
เค้กวันเกิดปีนี้พี่น้อง
เป็นโดนัทพอดีกินคนละชิ้น
โดนัทคนละชิ้น
ไปไทยมื้อนั้นแหละได้โดนัทมาของแม่แหละแบบนี้บ่มีหน้าบ่มีน้ำตาลแม่
อืม
อื
คนละชิ้นเลย
มอืม
ซื้อหกชิ้นแถมฟรีกระปุกน้ำ
อืม
ข้าวไผ่ก็เอามาแล้วเลย
ขับไผ่ห่อมาแล้ว
เพื่อนมาใส่
ซื้อเอา
<laughs>
ว่าอยู่ว่าแมคโครเนาะ บ่แม่นมิสเตอร์โดนัทใด
อืม
และเพิ่นขายซื้อหกแถม12
อืมอืม
ว้าว
อหย่างว่าได้กินบ่ตัว
แถมหลายอะไร
อืมได้กิน
นั้น หลายเนาะตัวนั้นเนาะแถมหลายเนาะ
ยังกินบ่เบิดก็เลยเอาตัวนี้
อืม
อันนี้มิสเตอร์โดนัท
แล้วต้องได้หิ้วมาสามกล่อง
เออ
แม่นบ่
18ชิ้นเนาะ
ใบใหญ่มาก
อืม แซ่บขนาดพี่น้องแม่ว่ากินแซ่บขมุกขมุมค่ะ
เพิ่นกินข้าวแซ่บเด้
อืม อืม แต่ซุปสิลองตำข้าวปุ้นนี่ลองเบิ่งซะบ่เนาะ
ต่ำกาแฟข้าวปุ้นอันนี้
แมงกะพรุนเหลือเนี่ยเนาะ
ต้มใหม่ๆก็แซ่บ
เส้นน้อยอ่อนแซ่บ
มื้อนี้หาลมแฮงๆเพราะว่าเป็นวันชาติเนาะวันชาติแต่ละปีนี่สิหนาวแล้วก็ลม
Happy
Happy
Happy birthday to you.
birthday to you.
Happy birthday to you.
ลองบ่เป็นเนาะลอง
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday to you. อธิษฐานก่อนวันนี้พี่น้องสาธุ
อวยพรลูกสาว
เอา
วันเกิดโตเกียวมื้อนี้ก็ให้มีความสุขความสุขกายสบายใจเด้อปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อลูกเด้อให้อายุมั่นขวัญยืน ให้ร่ำให้รวยผู้มีอันมันหยังละ <laughs> ลืมไปได้ไหมคะ อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็
อยู่ใดก็ได้
ไปเดินทางไปใส่กันตลอดปลอดภัยเด้อลูกเด้อมันยืนมันยืนวันเกิดเด้อลูกเด้อ
สาธุ เมื่อวานนี่กะเป่าไปหอบหนึ่งอะเนาะพี่น้องซองสาวซุก
เมื่อวานนี้ เป่าเค้กเมื่อวานนี้วันนี้เป่าโดนัทเนาะพี่น้อง
มาสิเป่าเลย
เอาเป่าเป่าเป่า
นี่เรียบร้อย เอาเลยบัดนี้เอาคนละชิ้น
เอาเลยพระเจ้าสิ้นใด
เอาไอ้
อืม
ลูกน้อยจอบช็อกโกแลตไว้กันนะ
นี่เหรอ
เอาไอสิเด้
นี่แม่ตัวนี้ของแม่ของเจ้านี่
สาวสุกเอาตัวนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง
ถ้าบ่ได้ไปไทยบ่ได้กินเนาะ
เนาะ
แม่นเอาแม่จะเอาตัวนี้
ตัวนี้
บ่นี่แหละเออ
แซ่บสุดคือโดนัทอันนี้เลยพี่น้องเอ้ยอยู่ลาวเฮาบ่มีขาย
นี่ แซ่บ เนื้อบ่คือกันได้
มีแต่มัน
บ่คือ
บ่แซ่บ
นั่นก็บ่แม่นตัวนี้
แต่ว่านี่หาแซ่บแม่น
อยู่ลาวเฮาเพิ่นเฮ็ดโดนัทธรรมดาเด้
แค่ธรรมดา
อันนี้โดนัทแบบแบรนด์แท้เลย ก็เลยแซ่บเป็นพิเศษ ง่ายเนาะเอาบ่ต้องตัดพี่น้อง
แซ่บ
มีกลิ่นเฉพาะตัวที่บ่มีไผเลียนแบบได้
แม่น คนลาวเฮาไปก็คือแบบ
อืม
บ่พลาดซื้อกินแบบ สองสามชิ้นสี่ห้าชิ้นเนาะ
เพิ่นฮับหิ้วมาขายก็หลายพี่น้อง เป็นของไทยเนาะ ไก่ KFC โดนัทหรือว่าทาร์ตไข่
ส่วนหลาย
ของทุกอย่างเพิ่นนำเข้ามาขายเบิด
โปรโมชั่นเพิ่นนะพี่น้อง แบบดึงดูดให้คนซื้อฮอทหกชิ้นก็คือแถมเนาะ
5แถม1แถมฟรีจอกน้ำพี่น้องได้จอกน้ำอันหนึ่งเมื่อวานนี้แต่แพงแต่แพงพี่น้องเลย
แต่ว่าเพิ่นสิแถมอีก วันที่12เดือน12พี่น้อง
วันหยัง
บอกวัน12 12โปร12 12
อืม
เพิ่นสิมีโปรได้ค่ะ
โดนัท ซื้อ 12ชิ้นแถม
มีเกือบทุกร้านเลยได้
บ่แม่น
12บ่
วันที่12เดือน12เด้มันสิมีโปรทุกร้านเลยเนาะพี่น้องอยู่ไทยคักๆได้
อืม
ส่วนหลายอยู่ลาวบ่ค่อยมีดอกโปรโมชั่นแบบนี้เนาะ เอาอันนี้ให้เบาอายพี่น้องวันเกิดน้องโตเกียวเนาะเอา
อืม ขอบใจหลายเด้อ
พอดีได้เงินไปจ้างคนปลูกแตงโมเลยบอกอาย
ไม่ว่าก็ได้แล้วพี่น้องหนุ่มน้อยก็ได้แล้ว
โตเกียวปันไปกูคน
<laughs> ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງ FC เบิดทุกท่านเนาะพี่น้องที่เพิ่นร่วมอวยพรวันเกิดน้องโตเกียวมื้อนี้ แล้วก็ผู้ที่เพิ่นให้ของขวัญวันเกิดเนาะพี่น้อง พรใดที่ประเสริฐพรใดที่เลิศล้ำขอให้เกิดแก่พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยดีใจหลายเนาะวันเกิดปีนี้ก็ได้กินแนวแซ่บๆพี่น้องเนาะ
โดย
แม่กะจะให้พร FC ทุกท่านให้มีความสุขความเจริญหลายๆเด้อวันเกิดโตเกียวก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้ว มีผู้เฮ็ดให้เพิ่นวันเกิดก็ให้ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อหากปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
ได้กินแนวแซ่บๆทุกปีเลยวันเกิดเนาะพี่น้องเฮาก็ดีใจหลายๆเนาะพี่น้อง FC เพิ่น
แม่น
ฮักแพงครอบครัวเฮา <laughs> ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณที่เพิ่นเฮ็ดให้ครอบครัวเฮาได้กินอิ่มอยู่อุ่นเนาะพี่น้องบ้านเฮาอยู่เดี๋ยวนี้กา
แม่น อืม
อยู่ในเฮือนนี่แบบคือบ่มีลมเลยได้พี่น้องแต่ว่าอยู่นอกนะลมแฮงๆแม่นแน่นหนาอุ่น
คักเนาะแน่นหนาเนาะ เสียงสังกะสีบ่ยินเนาะ
แม่น
แต่กี้อยู่เทิงค่ะพี่น้องเอ้ยอยู่บ่ได้เลยแบบป้าลมพัดมานะอันนี้นี่แบบลมพอน้ำพอดีบ่ได้ยิน
ลมพัดก็บ่ย้าน แม่น
มันเย็นได้อยู่ในเฮือน
ต้องลมแห้ง
เงียบสนิทเย็น
เย็นเย็นได้ อยู่ข้างหลังให้เย็น
ๆเย็นบ่ได้ฮ้อนได้พี่น้อง
อยู่ อยู่นอกก็ร้อนนะแม่เนาะ
วันนี้รอติดตามกับทอมเฮาเนาะมันเย็นบ่อยู่เทิง
แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
<laughs> ต่อไป
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย